สวัสดีค่ะทุกคนตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ก็คือ how to รักษาพวกกากพวกเกลื้อน ก่อนหน้านี้นะคะบูมไม่เคยมีปัญหาพวกกากพวกเกลื้อนมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้มันคือกากเกลื้อน คือบอกก่อนก็คือตอนแรกอะ เราขาเราอะมันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแผลสีแดงๆจ้ำๆแล้วก็ทีนี้ผ่านไปมันก็ค่อยแบบขยายเป็นวงขอบแดงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรแล้วก็ไป search หา คือมันคือกากคือเกลื้อนเราไม่เคยเป็นมาก่อน ถามว่าซกมกไหมตัวเราไม่ได้ซกมกนะคือรักษาความสะอาดมาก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 ก็พยายามหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เลยไป พบสาเหตุ เพราะว่ากางเกงก็คือกางเกงยีนมันแบบว่าตัวนั้นมันใส่แล้วมันฟิตเกินมันรัดเกิน พร้อมกับช่วงนั้นก็คือว่ากินเยอะด้วยน้ำหนักเพิ่มแล้วก็ใส่ยีนที่มันค่อนข้างแบบรัดมันอึดอัดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเกิดเป็นพวกกากแบบเป็นแดงๆวงๆขอบวงแดงอะไรเงี้ยก็มีอาการคันบ้าง แต่พอเราเปลี่ยนกางเกงซื้อกางเกงใหม่มันก็หาย แต่พอผ่านไปอีกระยะหนึ่งมันก็เป็นซ้ำอีกมันเป็นหายหายจนแบบว่าตอนนี้มันลุกลามมาเยอะมากทุกคนคือเยอะแค่ไหนก็คือจากที่เป็นว่าจุด2จุดที่ขาเนี่ยมันก็ลามขึ้นมาที่แบบว่าแถวต้นขาก็คืออยากจะบอกเลยว่าตอนนี้ไม่สามารถหรือว่าไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นโชว์เรียวขาได้เลยคือเฟลมากคือแบบว่าไม่มีความมั่นใจเลย ก็เลยไปพบสูตรหนึ่งไปพบสูตรคือการใช้กระเทียมทุกคน เป็นกระเทียมรักษาพวกกากพวกเกลื้อน แต่เรื่องของกระเทียมพวกรักษาพวกกากพวกเกลื้อนอะไรเงี้ยผมจะมีคลิปหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ากระเทียมรักษาหูด อันนี้คือดีมาก อันนี้คือได้ผลเลย กระเทียมรักษาหูดแต่ผมแปะลิงก์นะไปกดดูได้เลย แต่วันนี้เราใช้กระเทียมในการรักษาพวกกากพวกเกลื้อนทดลองมาก็ เกือบเดือนแล้ว แต่ว่าผลในการใช้กระเทียมในการรักษาคือมันยังไม่เป็นที่น่าพอใจ วิธีการทดลองใช้เบื้องต้น ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเหมือนบูมเนี่ยก็ลองไปทำก่อนก็ได้ก็คือโดยการใช้กระเทียมสักกลีบ2กลีบเนี่ยค่ะกลีบหนึ่งบูมว่าก็โอแล้วนะสำหรับคนที่แบบว่ามีจุดไม่เยอะมาก ถ้าเกิดอะไรเงี้ยมันขึ้นเยอะก็แนะนำว่า2กลีบ2กลีบก็พอแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ใช้ครกตำค่ะตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมน้ำไปนิดนึงหรือว่าใครจะบีบมะนาวนิดนึงหรือว่าไม่บีบก็ได้นะตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมน้ำให้มันเข้ากันเนาะแล้วทีนี้ก็เอามาทาบริเวณที่เราเป็นพวกกากพวกเกลื้อนที่จุดๆอะไรเงี้ยใครมีเยอะก็แล้วคือลูบให้ทั่วเลยแล้วก็ มันก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนิดนึงนะ แล้วก็ก็จะทิ้งไว้ให้อาการปวดแสบปวดร้อนเนี่ยมันหายไปแล้วก็ค่อยไปล้างออก บูมจะไม่แบบว่าไม่หมักจนแบบว่าเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงอะไรเงี้ย ก็เลยมาร์กไปปั๊บแล้วก็ถ้าเกิดมันปวดแสบปวดร้อนหายก็คือไปล้างออก ซึ่งตอนที่มันแห้งเนี่ยเวลาล้างเนี่ยค่อนข้างจะล้างลำบากมากๆทุกคนก็แนะนำให้แบบว่าล้างน้ำไปด้วยหรือว่าใช้พวกครีมขัดเบาๆเนาะให้พวกเศษกระเทียมอะไรเนี่ยมันหลุดออกแล้วก็มาทาด้วยโลชั่นตามปกติ ก็ผ่านไปก็ผลก็ยังไม่น่าพอใจมันก็ยังแบบว่าไม่หายผื่นที่ขาอะไรก็ยังอยู่ไม่หายเลย ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จยังวิธีนี้อาจจะไม่ work สำหรับบูมค่ะ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่บูมไป ค้นพบมาแล้วเขาบอกว่าวิธีนี้นะใช้แล้วก็เห็นผลแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมขอไปทดลองก่อน 1 เดือนว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันอีกทีนะจ๊ะวันนี้ฝาก subscribe ติดตามกันเยอะๆนะว่ากลากเกลื้อนจะหายด้วยวิธีไหนฝากติดตามด้วยจ้าวันนี้ไปก่อนค่ะ